สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยชั้นนำด้านธุรกิจ น้ำดื่มช้าง ช่วงที่แล้วคำถามแรกของ commentator ทำเอาฝ่ายสามีอึ้งไปเลยครับ ก็เล่นถามภรรยาว่ารู้สึกไหมว่า สามีเขาทำตัวเหมือนเป็นเด็ก ช่วงนี้ได้เวลาไปฟังคำตอบจากปากเจ้าตัวกันแล้วครับ
คุณปิ๊กครับมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจไหมว่ามีสามีเป็นเด็กเหมือนกับลูกคนที่สี่
รู้สึกมาตลอด
รู้สึกมาตลอด หมดคำถามครับ
รู้สึกมาตลอดเลย
รู้สึกมาตลอดเลย
ครับขอนิดนึงฮะก็คือจริงๆคนไทยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยชอบคิดว่าคนเล่นของเล่นเนี่ยก็คือยังมีความเป็นเด็กอยู่ฮะ
ไม่ใช่คนไทยภรรยาคุณ
อ๋อภรรยา <laughs> ต้องให้ภรรยาคิดใหม่ว่า ก่อนที่จะมาเปิดพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราอะทำอะไรมาบ้างเพราะของพวกนี้ไม่สามารถที่จะเสกขึ้นมาได้นะฮะเราต้องทำธุรกิจหลักจนเกิดความมั่นคงเราต้องรับผิดชอบแล้วก็ใส่ใจตรงนั้นนะจนมาถึงจุดที่แบบว่าเราสามารถที่จะมาทำตรงนี้ได้
คุณปิ๊กครับ
ค่ะ
เคยทราบราคาที่คุณสมชายพูดไหมว่าราคาตัวละสามแสนห้าแสนเจ็ดแสนเนี่ยเคยได้ยินตัวนี้ไหม
คุณพระ ก็เพิ่งทราบที่นี่แหละค่ะ
นี่ คุณสมชายมั่นใจไหมว่าราคาที่คุณพูดเนี่ยไอ้สองหมื่นห้าพันเหรียญหรือห้าแสนเนี่ย
ครับ
ไปขายพรุ่งนี้มีคนรับเลย
ถ้าถ่ายรูปตอนนี้แล้วเอาไป buy it now ก็ขายเลยทันทีนะฮะตั้งราคาสัก สามหมื่นห้าพัน เหรียญผมว่ามีคนซื้อเลย
สิ่งนี้ มีมูลค่าเฉพาะคุณหรือว่าทั่วโลกเขายอมรับ
ทั่วโลกครับเพราะว่า ของเล่นนะฮะที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่นี่นะฮะทางอเมริกาหรือว่าทางยุโรปนี่ฝรั่งเนี่ยเขามีระบบการจัดการที่ดีคือเห็นของชิ้นนี้ฝรั่งจะบอกว่าโอ้ Amazing มากที่คุณมีอยู่ในประเทศไทย
พี่เฉพาะพี่หรือเปล่าคะที่ที่สนใจตรงจุดนี้ คนอื่นเขาจะสนใจแบบแบบคุณไหมอย่างเช่นอันนี้ถ้าให้ดิฉันฟรีไม่เอา
พี่ชายเราเนี่ยนะฮะ
สามีค่ะแต่เราเรียกกันโอปป้าโอปป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
พี่สมชายแต่เรียกสั้นๆพี่ชาย
พี่ชายบอกไม่ได้เอาเงินจากงานหลักอันนี้ไปใช้เลยแยกส่วนแน่นอนพี่ชายแยกได้ยังไงเอาเงินที่ไหนไปซื้อ
แยกได้ครับเพราะว่าสะสมของเล่นของผมนะฮะก็จะมีการซื้อขายอะไรของผมด้วยและยิ่งมีอีคอมเมิร์ซอย่างเงี้ยก็คือว่าซื้อขายกันได้ทั่วโลกเลยนะครับ
ผมพูดได้ไหมว่าธุรกิจที่คุณทำเนี่ยนะฮะ มันเป็นเรื่องของการ investment กี่เปอร์เซ็นต์ในความรู้สึกของคุณกับที่ทำไอ้
ธุรกิจหลักนะ
มิวเซียมเพื่อความสนุกร่าเริงแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ตัวไหนมันสูงกว่า
ถ้าเกิดคิดว่าทำเพื่อการแบ่งปันแล้วก็สนุกร่าเริงนี้ผมให้ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือเพื่อ เป้าหมายในอนาคต
ถ้าพี่สมชายหยุดมิวเซียม แล้วเอาเวลานั้นมาทุ่มกับธุรกิจหลัก ทำอีเวนต์มันจะเพิ่มศักยภาพเพิ่มเงินได้มาก ขึ้นหรือเปล่า
น่าจะไปได้ขยายได้มากกว่านี้
ที่บอกว่าน่าจะไปได้มากกว่านี้ก็เลยสงสัยว่าทุกวันนี้เนี่ยพี่สมชายเจียดเวลาไปทำ museum มากแค่ไหนคะ
ก็มีการแบ่งอยู่ก็คือโฟกัสที่ธุรกิจหลักนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่ามันมันก็ดึงไปถูกไหมคะ มันไม่เต็มร้อยไง
เคยมีไอเดียที่จะเอาอย่างของที่พี่สมชาย collect เอาไว้อย่างเงี้ยค่ะกับธุรกิจ organizer ของเราเคยแบบลองคิดจะผนวกกันบ้างไหมคะ
เวลาที่มีงานอีเวนต์ต่างๆ ที่จะต้องแบบเกี่ยวข้องกับเรื่องของของเล่น
ค่ะ
เรื่องของความชอบ collector เราก็ได้มีส่วนที่จะนำธุรกิจของ museum เนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วม แต่ปริมาณความถี่มันน้อย
พี่สมชายแผนธุรกิจหรือแผนการตลาดของพี่คิดจะสร้างประสบการณ์ที่ดีหรืออนาคตเพื่อให้ธุรกิจพิพิธภัณฑ์เนี่ย เจริญก้าวหน้าและเป็นที่นิยมยังไงบ้างไหมคะ
ครับสิ่งแรกเลยคือว่าเขาเข้ามาเที่ยวชมนี้สิ่งที่เขาจะได้เจอเนี่ยโอ้โหแบบไม่น่าเชื่อแบบคุณไปที่ไหนในโลกนี้คุณไม่ได้เจออย่างนี้แหละอย่างน้อยสุดต้องมี สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องบอกว่าหายากจริงๆและมูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นด้วย
คุณสมชายทราบทราบหรือเปล่าคะว่าว่าในภาพยนตร์หรือว่าการ์ตูนเรื่องแบทแมนเนี่ยนะคะในแต่ละตัวเนี่ยในตัวละครเนี่ยเขามีท่าทางแล้วก็มี concept ยังไงบ้างถ้าเราชอบจริงๆเราต้องรู้
ก็รู้พอๆกับกับคนที่ชอบแบทแมนทั่วๆไปนะครับอย่างคุณปุ๊กโกะนี้ก็เหมือนตัวละครในแบทแมนเลยนะฮะ
อ๋อ ตัวไหนคะ
พอยซันไอวี่ครับ
อ๋อ
อ๋อที่มีรอยจูบพิฆาตคือบุโกะพูดเลยว่าในแบทแมนบุโกะเหมาะกับการจะเป็นเอ่อแคทวูแมนมากๆเลยซึ่งวันนี้บุโกะก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากมายค่ะ
ใช่ แล้วคุณปุ๊กโกะมีแซ่ไหมฮะ โอ้โห
ฟุโกะ
น้องเชื่อว่าทุกคนในนี้ไม่เคยเห็นแคทวูแมนในสไตล์แบบบุโกะ
อ่าฮะ
บุโกะอยากให้ทุกคนถือของเล่นจับเอาไว้ให้แน่นก่อนนะคะ
ครับอ่า
เพราะบุโกะว่าบุโกะเนี่ยเหมาะกับแคทวูแมน
อ่าฮะ
คุณปิ๊กว่าไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาจจะทำให้ดูแล้วกันทุกคนดูทำไม่น่าไม่มีใครเชื่อฉันเลยอ่ะ
เอาที่ท่าหน่อย
ไม่มีใครว่าฉันทำได้อ่ะ
อัปปรบมือ
พร้อมไหมคะ
พร้อม
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
เห็นลีลาแบบนี้แล้วเหมาะมากเลยนะครับน่าจะไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์
ใช่ครับหนูเยอะด้วยฮะ
หนู
โอป้าสมชายครับเมื่อกี้ยังเข้าข้างโอป้าสมชายอยู่เลยนะคะคุณปิ๊กได้ทราบไหมคะว่าเออของสะสมของโอป้าของคุณปิ๊กเนี่ยเขามีมูลค่าที่ค่อนข้างสูงในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะ
เราคิดว่าเขามั่นใจ
ค่ะ
คนเดียว
มั่นใจคนเดียวไปเลยว่าของนี้จะ
อะไรมันการันตีว่าว่ามันจะ make money คุณได้ในอนาคต
ผมเอาชาร์ตมาด้วย
ยังไงครับ
เฮ้ยหุ่นตัวนี้นะฮะเป็นหุ่นสังกะสีนะครับเป็นหุ่นสังกะสีปีหกสิบเหมือนกันนะครับที่ที่ญี่ปุ่นนะฮะเขามีการประมูลกันนะฮะจบที่
ค่ะ
เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน เยน
ค่ะ
ตีเป็นเงินไทยก็คือ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับ
ค่ะ
ผ่านมาได้เดือนนึงนะครับหุ่นตัวนี้ถูกส่งไปที่ฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ขายที่อเมริกาขายไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับที่ ห้าแสนสามหมื่น กว่าบาท ในสายตาของชาวต่างชาติหรือว่าคนที่เก็บสะสมทอยทั่วโลกเนี่ยเขาให้ความสำคัญผมเลยบอกว่าอย่างของพวกนี้นะฮะ จริงอยู่ที่มาอยู่ที่นี่นะฮะคนที่ไม่รู้อาจจะไม่ให้ความสำคัญนะครับแต่ถึงที่สุดแล้ว ถึงจุดจุดนั้นแล้วเราก็ขายไปเพื่อจะเอาตังค์กลับมาอยู่ดี
พิพิธภัณฑ์แบทแมน ที่เรารักเนี่ยรักมากกว่าเมียป่ะ
ไม่ครับ รักเมียกับลูกมากที่สุดนะฮะ
ตกใจไม่ได้รักมากกว่ารักเข้ากันก็แย่นะ
ครับอันนี้ก็คือของเล่นเราสามารถที่จะเราสามารถที่จะถึงจุดจุดหนึ่งเราสามารถที่จะขายออกไปได้ฮะแต่เราไม่สามารถขายภรรยากับลูกได้
อุ้ยตายแล้วประทับใจมากเลยอ่ะตบมือค่ะตบมือ
ครับ
นี่ไงซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริงเขายืนอยู่ตรงนี้แล้ว
ครัว
มีลูกกี่คนคะ
สามค่ะ
เขาช่วยเลี้ยงลูกบ้างไหม
ช่วยค่ะ
จริงๆเรื่องในครอบครัวหลักๆเลยก็ไม่ได้ไม่ได้หย่อนไปกับเรื่องอื่นแต่แค่คุณไปรู้สึกว่ามาสะสมแบบนี้มันสิ้นเปลืองใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ติด เยอะ แล้วบางทีเรารู้สึกว่ามันมันเยอะเลยจุดปกติไปหรือเปล่าหลายๆคนหรือว่าในในเว็บในพันทิปหรือว่าการตอบสนองของคนที่ไม่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคุณหาที่เก็บให้กับมันหรือเปล่า
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
มันไม่ใช่ที่ที่เป็นแบบ museum ที่ตามเจตนารมณ์ที่พี่เขาตั้งใจไว้ก็คือว่าต้องการแบ่งปัน
อ๋อ
ให้กับคนได้เห็นถึงคุณค่าของของเล่นรวมถึง investment ด้วยแต่บางคนเขาไม่ได้มองอย่างนั้นเขามองว่า คุณอยากหาที่เก็บของหรือเปล่า
อ๋อ
อีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือ location ของเขาก็คือว่าหลายๆคน ส่วนใหญ่ที่เวลาจะตั้งสถานที่ท่องเที่ยวก็จะอิงกับสถานที่ที่คนจะต้อง
เดินทางง่ายๆ
ใช่ก็คือเป็น magnet ที่คนเข้าถึง
มีรถไฟฟ้ามีอะไรอย่างนี้
แต่ของเรามัน stand alone นะคะมันไม่ข้องเกี่ยวกับใคร
คุณผู้ชมครับนี่คือความขัดแย้งนะครับของคุณปิ๊กแล้วก็คุณสมชายนะครับไม่รู้ว่า commentator หลังจากที่ตั้งคำถามแล้วในช่วงต่อไปนี่นะครับ commentator แต่ละท่านนั้นจะโหวตให้กับใครเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันครับใน The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัว
คุณปิ๊กเนี่ยแต่งตัวเงี้ยคุณสมชายแต่งตัวเงี้ยไปงานไปด้วยกันไม่ได้หรอก ตอนนี้มันหนึ่งในเอเชียการที่จะเป็นหนึ่งเดียวในโลกเนี่ยทำยากนะ ผมขอเลือก